ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ มารีวิวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับพฤหัสบดีที่ 7 กรกฎาคม 2565 นะครับ มาดูข่าวใหญ่กันก่อนเลยนะครับ ที่ผมก็กำลังทำความเข้าใจอยู่ โหวตฉลุยสูตรหาร 500 สภาลากเกมตามโผ กรรมาธิการจัดข้อมูลรอส่งศาล ลงมติบัตร 2 ใบ คละเบอร์ วิป 3 ฝ่ายเคาะซักฟอก 4 วัน เพื่อไทยยั่วรัฐบาล กลืนน้ำลายกลับไปใช้สูตรหาร 500 สุทินฉัตรบิ๊กตู่ คิดแต่เอาเปรียบเย้ยกระแสนิยมดำดิ่งเลยต้องงัดแท็กติกช่วยสมคิดประชด แบบนี้ยึดอำนาจไปเขียนเองยังเท่กว่า ด้านบนสุดนะครับ ร่ำไห้ โดนจำคุก 2 ปีเทพไทยมาโนชฎีกาตัดสินยืน ทุจริตเลือกตั้งอบจ.นครศรีไม่รอลงอาญาตัดสิทธิ์อีก 10 ปีศาลฎีกาพิพากษา ยืนจำคุกเทพไทยมาโนช ตัดสิทธิ์เลือกตั้งนะจริงๆมันไม่น่ามีเท่าไหร่นะ ดูอย่างลูกมาโกสยังกลับมาได้เลยนะครับ อาจจะมีคนรักคุณเทพไทยครั้งหน้าก็อาจจะ เลือกได้อีกนะครับไปตัดสิทธิ์ เหมือนตัดสิทธิ์ ก้าวไกลตัดสิทธิ์ คุณธนาธรอาจารย์ปิยบุตรเลยตัดสิทธิ์เพื่อไทย ไทยรักไทยเมื่อ หลายปีก่อนนะครับ5 ปีอย่างเงี้ยโชเฟอร์ตู่ ขำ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  พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลองขับรถไฟฟ้า ย่อคูเปอร์ มินิคูเปอร์เอสสีแดงนะครับ ต้องมีขึ้นทะเบียนด้วยท76002โดยมีนางเฮเลน บุตลีเกอร์อาทิเอตาเอกอัครราชทูตสมาพันธ์รัฐสวิสประจำประเทศไทย ที่เข้ามาตำแหน่งนั่งอยู่ด้านหน้า ทำเนียบซึ่งเป็นรถที่นางเฮเลนใช้ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในประเทศไทยโอ้นี่ฮะ นะ ขอบคุณไทยรัฐภาพนี้นะครับ ทำให้รู้ว่า ทูตสวิสนี่ใช้ชีวิตแบบสบายๆเลย ขับรถมินิคูเปอร์เล็กๆนะครับ แล้วก็มีติด Swiss Embassy Solar Power ในประเทศเขา พลังงานไฟฟ้า อัยการนัดวันนี้สั่งคดีแตงโม อัจฉริยะขยี้ตำรวจผิดมาตรา 157 ปมมือถือ คนบนเรืออัยการจังหวัดนนทบุรี 6 นัด 6 ผู้ต้องหาแตงโม คดีแตงโมรายงาน ตัวฟังคำสั่งคดีด้านพนักงานสอบสวนแจ้งเอาผิด กลุ่มผู้ต้องหาขัดขืนคำสั่งโควิดฆ่านายสมบัติพลายน้อยหรือสอพลายน้อย ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์ ปี 2553 ได้รับการยกย่องเป็นปราชญ์แผ่นดินเสียชีวิตจากโควิด ทายาทกำหนดเผาศพเที่ยง วันนี้แล้วนะครับวัดอนงคาราม กระทรวงสาธารณสุขโควิดฆ่าสอพลายน้อยศิลปินแห่งชาติสั่งแอนติบอดีฉีดแทนวัคซีน กระทรวงสาธารณสุขลงนามเปลี่ยนวัคซีนเอสตราเป็นแอนติบอดีสำเร็จรูป LAB รวม 2.5 แสนโดส ทลายรังคอเซ็นเตอร์ ตำรวจไซเบอร์ลุยจับมือเอสตุนด้วยวิธีใหม่อุปกรณ์ไฮเทค ของกลางจำนวนมาก พ่อฟันคอลูกทรพีดับทำลายแม่ คว้ามงกุฎน้องหมิว นางสาวสุจารี กาญจนกฤษ สาววัย 22 จากมหาลัยเจียงใหม่ ได้รับเลือกตั้งนางสาว ถิ่นไทยงามประจำปี 65 นะครับ โอเค ขอบคุณไทยรัฐนะครับนี่คือทั้งหมดของหน้าหนึ่งไทยรัฐนะครับ สิ่งที่น่าติดตามก็คือ สูตรหาร 500เนี่ยครับผมต้องไปศึกษาเพิ่มเติมเหมือนกัน ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษขอบคุณหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยครับสวัสดีครับ